เปิดแล้ว
โอเค สวัสดีกันด้วยอยู่ผม PeachKunG TH และก็ FlimKunG TH นะผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft ใน UHC Random นะครับผม เย้ วันนี้
เย้
เราจะเล่นมึนๆหน่อยนะครับผมก็นะ ใครอยากดูคลิป
ไปดิรออะไรอ่ะ
เออ รอ รอ ไม่รู้อะรออะไรอะ
รอรอเกมเริ่ม
แล้วก็ไม่ต้อง ถ้าเกิดดูของผมไม่ต้องสงสัยทำไมหัวมันใหญ่นะแบลไลออน เออ มันทำ April Fool Day น่าจะนะ ดูจากทรงแล้ว ดู
ไอ้คนโกหก
ข้างในมันจะเหมือนอย่างเงี้ย แล้วแม่งหัวกูใหญ่ไปเริ่มเลย
มันจะแรกๆหน่อยแล้วกันของผมอะ
<laughs>
มา การเล่นมองกันมองเห็นแค่แปดพอ
ก็ มันเซิร์ฟมันก็จะแหลกๆหน่อยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟต่างประเทศ อ่า แล้วก็ใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟนี้ก็เดี๋ยวทิ้ง ไอ พี ไว้ข้างล่างคลิปนะครับผมก็ สามารถมาเล่นกันได้นะฮะ
เกมนี้ไอพีทเกมนี้ไอพีทแม่งพูดคนเดียวเลย
ทำไมวะ
เอาก็กูขี้เกียจพูด
<laughs> ขี้เกียจพูดด้วยนะ
เจ็บปากปวดเมื่อวาน
อ๋อ แล้วก็กติกาการเล่นก็คือ
เออ
ให้ละ มันก็เหมือน UHC ทั่วไปครับผม
เออ
แต่คือไอของพวกนี้มันจะ random นั่นเองครับผม ขุดอะไร
เคยดูพี่มอนสิบสองไทม์มะเคยเล่นแล้ว
เคยดูพี่ม่อนหรือว่าพี่มิสเตอร์ซีโร่ไหมพี่ซีเออนั่นเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันเนี่ยก็คือกันเนี่ย แล้วทำไมเราเกิดไกลกันวะเอ้า
เกมเริ่มแล้วไง
เออ
มันกูรู้สึกว่าเกมยังไม่เริ่มเลยวะ เกิดไกลอะไรอ่ะเนี่ยใครเนี่ย วิญญาณเนี่ย
ไหนอะ
เนี่ยแค่ตอนเดินอยู่นะ
อ๋อใช่เหรอมองไม่เห็น
เออ
แล้วผมก็ โอเคโอ้
แล้วขุดดินอย่างแรกเฮ้ย ยึดดินมันก็ได้บล็อกดินธรรมดาว่ะเป็นสุ่มจริงมันอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยดัก
เฮียฟิล์มข้าเห็นตัวเองล่องหน
มันไม่เชี่ยละ
โอเค
ขโมย
อย่ามาขโมย
มีแล้วแล้วเกิดข้างหมดเออเลยวะ
ใช่เหรอ
อันหลังไปดูดิ
โอ้โห ว้าว amazing
ฟองน้ำได้เลยวะ
ถ้าเกิด พี พี กากาหรือว่าเล่นผิดยังไงก็ขอโทษด้วยครับผม ถ้าเกิดเสียงคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดดัง
เฮ้ย
เฮ้ยบอโกแล้วเราจะขุดยังไงวะฟิล์มไอ้เหี้ย
โต ขุดได้ขุดได้
ขุดได้เหรอ
แต่มันจะช้า
ครับ โอ้โหอะไรวะ
บล็อกบล็อกใบไม้ได้อะไรวะ ใบไม้ได้แอปเปิลนะ
โอ้ยโอ้โหฟิล์มอย่าขุดอย่าขุดฟิล์มโอ้โหแม่งเอ้ยโคตรเกลือ
อะไรวะ
มันได้ปลา
อะไรวะ อะไร
ปลาตื้อ
พีทดูแล้วนี่ดูแล้วนี่ดูแล้วนี่
ฮะ
แบบนะเขาขุดอันนี้แบบอังเกิลอะไรนะ ถ้าแสนเองเองรู้ยังมันขุดได้อะไร
ได้แสน เกินตีนนะ
เออเด้
ไอ้เอ้ย
อย่ารู้มานี่คืออะไร ดังเบคอนนี่
เบคอน
เฮ้ย
ต้องลองขุดไปเรื่อยๆนะผม เพราะว่าแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกัน ก็อย่าง
ได้เนื้อหมู
แต่ละอันมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วผมก็ ผมก็จะงงๆหน่อยว่าเออ เฮ้ยเหี้ยนี่มันคืออะไรวะ เออ ประมาณนั้นครับผม
เหล็กดับอะไรนะเหล็กดับทอง
โอ้โห ฟิล์ม เฮ้ย ฟิล์ม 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 ดอกไม้แดงดี ดอกแอปเปิลทอง
เออ
แล้วเองไม่บอกข้าววะฟิล์ม
ไม่รู้ใครนึกว่าเองเห็นแล้ว แล้วละเดี๋ยวดิ
เราจะเก็บดอกไม้แดงไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เนื่องจากว่าดับของดีนะครับผม
คลิปนี้จะเห็นพันเจ็ดสิบพีเจ็ดเฮ้ยหนึ่งพันแปดสิบพีเป็นคลิปสุดท้าย
ทำไมวะ
กูแหลก
<laughs> ถ้าเกิดได้ยินเสียงคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดหรือเสียงอะไรก็อย่างอื่นก็ขอโทษด้วยนะ
ไอรอนออฟได้นะ ไอรอนออฟได้แบลน
Iron Trapdoor
แบนเนอร์ แบนเนอร์ได้อะไรอ่ะ
banner ก็ได้ banner เหมือนเดิม
แล้วได้ดับเปอร์ ดิปเปอร์ไม่ใช่ดับเปอร์ดิดับเปอร์ยัง แล้วได้แซน แซน โอเค
คลิปนี้ก็ขอไม่ตัดนะครับผม ก็เป็นคลิปยาวเล่นยาวๆเพลินๆไป
อรรถรสไง
ปกติก็ไม่ตัดอยู่แล้ว เอาอะไรมากวะ
เหี้ย
<laughs> เราได้คอมใหม่คอมใหม่โดนรับรองตัดแน่นอนครับผม
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
โอเค เออ
พัมคินคืออะไรนะ
ค่าอยู่ที่เดิมเลย
ความคินดอท อะไรอะสกาย เฮ้ย ฮะ เฮ้ย
อะไร
เรื่อยๆนี่หว่า เรื่อยๆ
เรื่อยๆไปเรื่อย
อะไรอะ คือแล้วก็ได้ บล็อกอะไรเนี่ย เอ้าแล้วก็ได้บล็อกเดิมๆกับยังกลับมาเหมือนเดิม ไม่ไหนเหมือนเดิมเอ้า
โชคดีจังเลยครับพี่น้อง
เขาเรียกว่าวนลูปวนจักรเลย
วัฏจักรวนลูปว้าวโอ้นี่มันดาร์ก
ไอ้มาทุบ
โอ้
แล้วแล้วลาพีได้อะไรนะ ลาพีได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยแอปเปิลทองเฮ้ย
เดี๋ยว
ไม่ใช่แอปเปิลทองพูดผิดเกาะ
เดี๋ยวกูจะเอาลาพีไปนี่เลยรอท้ายเกม
<laughs> ไอ้เหี้ย
เซิร์ฟเป็นไรไปนะมันไม่ใช่เป็นที่เซิร์ฟหรือว่ามันไม่ดรอปให้
เน็ตเน็ตเน็ตมั้งเน็ต น่าจะเป็นที่
ไม่ใช่เน็ต
น่าจะไม่ drop ให้มากกว่า
อ๋อ lapis drop ใยแมงมุมรู้แล้วใยแมงมุม ฮอกอาย
What the fuck ออกไอ อะไรออกไอวะ
ฮอกอายอะ ยังไม่เข้าใจนะเขาจะทำอะไรธนู
อ๋อ
เวลาใส่พวกอยู่กลางอากาศอ่ะ พิษ
ฮะ
เหมือนบล็อกเคเขียวไม่ได้ drop ทองอ่ะ
ใช่เหรอ
ต้องขุดยะของต้องขุดอันเนี้ยดอกไม้สีเหลืองอะ
อ๋อ
ของทองก็มีประโยชน์แป๊บเดียวอะถึงมันจะ
อ๋ออ๋อบล็อกหายช่างมัน เอ้าบล็อกหายเอ้า
ครับแอปเปิลทองได้แล้วนี่หว่ากูอะ
เอ้าบล็อกหาย เอ้าบล็อกหาย
เฮ้ยมันมีการ drop มันมี drop อันนี้ชุดก้อนเหล็กด้วย
อะไรพิมพ์อันไหน
หญ้าใบหญ้าสีเหลืองมันจะได้อะไรสีเหลืองมา แล้วมีดาบเหล็กมาแล้วเนี่ย
นี่ คุณไหมบ้างนี่
ดอกไม้สีเหลืองอะ
อืม
เอ้าไม่เข้าตัวนี่หว่าดอกไม้เหลืองเอ้าหาย
อ๋อดอกไม้สีเหลืองได้ยินว่าหญ้าเหลืองกูก็งงนะฟิล์ม
ดอกไม้สีเหลืองมันจะได้ลามมันนี่มา แล้วก็ได้ทองมันจะสุ่มได้เลยพี่มี Ender Pearl ที่สอง
ก็บอก
หนี
ดูสุ่มไหม
พี่ได้อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อืม ข้อก็อยู่ข้ออยู่ที่เดิมมันเนี่ย
อ่ะ เฮ้ยได้ได้ได้ละได้รอเอ้ยได้ทองได้เหล็ก
แท็บดอมันทำอะไรได้วะแท็บดอมันมีแล้วนี่หว่า โอ้
แกนแคนยอน
โอ้ จื้อเลยวางไม่ได้
เบิร์ดนี่ไปทำอะไรเนี่ยลองทบสักหนึ่งบล็อก ได้ pumpkin birch ได้บล็อกอะไรมาเนี่ย เฮ้ยพีท birch ไมเบิร์ดได้แอปเปิลทอง พูดไมเบิร์ดแล้วมันจะได้อะไรเออ
เบิร์ดเหรอ
ไมเบิร์ดเอามาจากไหนไม่รู้อะมันต้องให้ได้อะไรวะบาวสแตนเคอะมันอ่านอย่างเงี้ย จริงๆมีโอกาสได้เหล็กเหมือนกันแล้วที่เอนชาร์จ ชาร์จได้เฟรมติดไฟว่ะ
แม่งมีคนไทยปิงปิงเก้าร้อยด้วย ฮะ
แค่รู้ว่าท็อตไม่ได้อะไร ท็อตได้แม่ง
ไม่รู้อ่ะ
trapdoor
ไอ้เหี้ย แถบดอ
trapdoor ดับได้อะไรวะนะ trapdoor ได้ trapdoor ได้ริเวอร์ ได้สวิต สวิตได้ทองแดงเลย
สวิตออน
เฮ้ยพี่ทองแดงมันทับเหล็กไอ้นี่กระทอง
สวยสวยสวย
แต่ถ้าไม่ดีก็คือถ่านทองแดงมันเอามาจากได้นี่นะเว้ย แท็บจากเนี่ยที่เป็นที่หน้าต่างอะ ไม่ไม่ใช่ดิมันเอามาจากอะไรวะ
อ๋อ
เฮ้ยมันได้มาจากอะไรวะจำไม่ได้วะ
ไอ้เหี้ยโอ้ยตัวบั๊ก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่างจืด
เอาตัวบั๊ก
แล้วบล็อกทองได้อะไรวะเนี่ย บล็อกทองแล้วดอกไม้เหลืองวีเฮ้ยดอกไม้เหลืองนี่โอกาสดี ดอกไม้เหลืองเอ้าทำไมดอกไม้เหลืองรอบนี้กูได้ ถึงไม่ได้นี่ ดอกไม้เหลืองบัก ดอกไม้เหลืองได้ฟิตว่ะ
ก็สวย
เฮ้ยแล้วรางรถไฟได้แล้ววะลองมา
บางทีก็ไม่เห็นนะเนี่ย ทำไมตรงนู้น
ทิปรางรถไฟได้บล็อกแล้วไม่รู้
ใช่เหรอ
เออบล็อกขาวๆที่เป็นบนดินอะ
เอ็งลองขุดใบไม้ เอ็งลองขุดใบไม้ยังฟิล์ม
ได้มา อย่าง ไม่รู้นะลองแล้วน่าจะลองแล้วแต่ไม่จำไม่ได้ พี่ได้อยู่ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
นะทุกคน ต้องหาบล็อกไม้ก่อนเลยตอนนี้ค่ะ เพื่อจะครับชุดทำชุดเกาะเหล็ก ชุดเกาะเหล็กตอนนี้ค่าได้หมดแล้วเลย
อ๋อ
ค่าได้ครบละ เอาจริงๆนะเว้ยเอาจริง
เอาง่ายๆนะฟิล์มเราต้องรอให้ไอ้พวกชุดเพชรอะตีกันเสร็จแล้วเราค่อยไปโดมาถ้าเกิดเราไม่มีชุดเพชรอะ
ๆเออมันเองเมื่อกี้ เบคอนได้แล้วที่ข้าขุดไปอะ
ไม่รู้ว่ะมองไม่ทันไม่ได้ดู
เบคอนได้ไอซ์
โอ้ย
ไอซ์ดรอปอันนี้อ่าเลส แล้วก็ได้เนื้อหมู พอเลย พี่เอ็งอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเบคอนมันดับอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยฟิล์ม
เบคอนอะไร
เบคอนอะเบคอนอะ
ไอ้ที่มันเหลืองแสงอะ
เอออันนั้นอะ
ทำไมกูได้เป็นอันนี้วะพี่บล็อกน้ำแข็ง
ไม่รู้ว่ะ
อ่ามาขอเหล็กครับอันนี้อันนี้แบบกันไกล
เราอยู่ตรงไหนวะฟิล์ม
เอ็งอยู่ไหน
ข้าอยู่ที่โล่งๆอ่ะ
หลงกันแล้วจ้า
ไอ้เหี้ย
อ๋อมันมีทิศบอก มันทิศบอกไปทางไหนนะ ทิศว่าทิศมันพาหลงว่ะ
ที่ ที่ที่ไหนฟิล์ม
นี่อยู่ตรงไหนวะเอง
เอ็งอยู่ตรงไหน
เองเนี่ยอยู่ตรงไหนเว้ยไม่ใช่ค่ะ
ปิงแม่งพันหนึ่งฟิล์มใครวะไอ้เหี้ย
ของเขาปิงเท่าไหร่
ไม่รู้ ปิงแม่งพันหนึ่ง
พี่ท็อตมันได้แล้ววะท็อตท็อตอาร์เธอร์ อันนี้ของของเหล็กคาครบแล้วทั้งตัว เป็นชุดชุดเกาะ ยันมึงได้แล้วนะ
รามอน
ยันมึงได้ redstone torch redstone torch ได้อะไรอ่ะ
เออ
redstone torch ได้
มึงปิงสองร้อยกว่าสองร้อยสี่สิบ
คืออะไรเนี่ย พี่ข้าเจอเองข้าเจอเองละ
นะ
เองไม่เห็นใครยิงอ่ะ
มีกล่องคาป่ะ
ไอ้ข้างหลังอะไรเงี้ย
กำลังพูดอยู่พูดอยู่
มีกล่องคราฟอยู่ตรงนี้ ลองลอง เฮ้ยเฮ้ย อาคนนั่งนั่งว่า
พอแล้วฉันจะอยู่ตรงนี้ โอ้ยเชี่ยเชี่ยละ อีกสี่นาทีเรายังไม่เจอของดีเลยพิมพ์
อาพิษ เป็นไรไปอ่ะ ข้าเจอของดีเรียบร้อยเฮ้ยกองสเปา
เฮ้ย ฟิล์มมีไม้ไหมไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันได้เวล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  อย่าแย่งกับวี
ไม่ไม่จะเอาไม้ฟิล์มเอา stick
เขาได้สัเขาได้ stick มาละพิษ stick ขอหน่อยดิขอสองไอ้อันเดียว
ข้าได้มาอันเดียวเองอะ
จบแล้ว
เอาฟิล์ม
อะไรไม่กับ stick อีกอะ
แล้ว ตู้คาบ
อะไรกับ stick อะ
ตู้คาบดาบไม่ได้ ไม่รู้อะอยู่ดีมันก็มี stick ออกมาให้ I want it
ท็อตไม่ได้เหรอวะ
ไม่รู้อะ
แบบมาค้าแอปเปิลทองแบบ ทองมีสิบเอ็ดอันอะ
อันนี้คืออะไร อลูสแปม
ขาดแล้วก็ redstone อีก redstone ได้เหรอวะ พี่ลองทุบอันนี้ดิที่ redstone มันดับอะ
อันไหน อันนี้รู้สึกคุ้นๆนะ โอ้โหเหี้ยโอ้ไปเหอะไปเหอะไปเหอะโอ้ไร้สาระไร้สาระ
เฮ้ยเกเก banner นี่ได้อะไร
โอเค Sneak Peek
ไม่ได้ธงฟ้าว่ะ
Capture เฮ้ยฟิล์ม มีของให้เรารู้นะมันปล่อย Sneak Peek ออกมาแล้ว
มอเดอร์อะ
ไม่มีของให้เรารูทมันเป็นของให้เรารูท
เฮ้ยได้เพชรว่ะเนี่ย
ไหน
ที่ไหนอะ
ไหนฟิล์มดาบเพชร
เองนะที่ถือว่า
อ๋อ
เขาเรียกมีของดีนะทุกคนดู
ดาบเพชรไม่ enchant เนี่ยฟิล์มของดีตรงไหนวะ
เขาถือว่าดีป่ะล่ะแต่เมนมันก็ยังตีเข้า นี่เขาเรียกว่าเหลี่ยม
<laughs> ไอเหลี่ยมเหลี่ยมอีกแล้วเหรอฟิล์มอยากรู้ว่ากล่องค้ามันทุบได้อะไร
ลองดิ
เออ
เฮ้ยพี่ครับไปก่อนเหมือนเดิมเอ้า เฮ้ยขอขอขอ
เฮ้ย
ปึ๊บ
ข้ารู้สึกว่าเกลือว่ะ ทำไมดิ ทำไมดิทำไม เฮ้ยไอ้เหี้ย
อันนี้เกลือรู้เลย ไม่เจอ โอเคเกลือเราเกลือเราเกลือเรา
ไอ้ แน่เดิมเลย
นี่ก็คือวัฏจักร
มันได้จากชีวิตที่เชื่อมากเลยฟิล์ม
เหมือน เองดูกันดิ
ขึ้นไปทำไมเลย
ไอ้สีชมพู เรียกว่าต้องลอง
มีการต้องลองนะสปอนสปอนนี่มันได้อะไรวะเบส เบสที่นอนได้อะไรวะ ทองทอง
เฮ้ยพิษ
ฮะ
ได้อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเราเผาของไหม เฮ้ยอะไรเนี่ย
ได้เกลือฟิล์มเขา
คอปเปอร์บ็อก เราได้ เอาหาย พี่ลองทุบมันดิ
โอ้เกือบ
โอเคครับ thank you
ไปฟิล์มไปไปเหอะไปเหอะ
ไอ้จังหวะที่ข้าได้เมื่อกี้คืออะไร
อะไรอะ
กระเพรา
ไปฟิล์มตามข้ามาฟิล์ม
รอแป๊บดิ มันไม่ใช่ผู้นำที่แท้จริงเลยค่ะ
ไม่ไม่หมายถึงจะพาไปเอาของไปหาของเองไม่หาของเลยฟิล์ม
ได้เราได้บล็อกสีม่วงมาทำอะไรได้นะ
ไม่รู้อะ
เพื่อ
ตอนนี้ผมก็กำลังเก็บเอ่อแอปเปิลอยู่นะฮะ
บล็อกเหลืองได้อะไรเนี่ย yellow key บล็อกเหล็กได้อะไรอะพี่
ไม่รู้อะ
บล็อกเหล็กได้ถุงน้ำมันเหรอ
โอ้ I stay
ไม่ใช่แกะมองกูพิษ เป็นไงได้เบิร์ดละ แล้วก็ขาไปดีที่ขุด
เราไม่เจอของดีเลยว่ะฟิล์ม
อะไรไม่ต้องยุ่งกับข้า
บอกว่าไม่เจอของดีเลย
ไม่ต้องยุ่ง เองขโมยของข้าไปหมดแล้ว
เฮ้ยหนักใจจริงๆไอ้ฟิล์ม พี พี ได้แล้ว
ว่า จริงจริงดิ
เอ็งอยู่ไหนวะ
ไม่เอาเองอยู่ไหนวะ เองไปไหนแล้ววะ
โอเคมาละเจอละ
ไหนวะ ใครไม่ทำ redstone อะ
เอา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 ไม่ใช่เองเหรอเอา เอา
redstone นั้นใครสูงๆอะ
เอาไม่รู้ฟิล์มใครตรงเลย
พี่ได้เห็น redstone นะ
เห็นเห็นมามามาตรง redstone มาลง redstone มันไม่เห็น <laughs> มึงตายมึงตาย มึงตาย
อ๋อ ใครมีธนูบ้างวะ
ไม่มีว่ะฟิล์มไข่ไก่ไข่ไก่ไข่ไก่อยู่ไหนวะ
ไม่มีใหญ่หรอพี่ เขาไก่ไม่มี
ไข่ไก่ไม่มี
มึงเบียร์เอ้ยพี่มันปล่อย sand มา
Why calm down
ไหลตบไหลตบไหลเต้า
อืมติดลิขสิทธิ์ฟิล์ม
มัสลูมมัสลูม มึงคอยดูนะเว้ย modder บีบมึงจะไม่รอดเห็น modder มาจากข้างใน โทรศัพท์เนี่ย
เห็นแล้วครับพี่น้องอุ้ย เอ็งมีแอปเปิลทองกี่ลูกอะฟิล์ม
เฮ้ยเฮ้ยพิษ พิษพิษแอปเปิลทองอะ คารุระสีเหลืองมันของดี อืมรู้ตัวขโมย
โหเร็วฟิล์ม
โอ้ยเผื่อทิ้งเผื่อทิ้ง
เอามันหายฟิล์ม
ยังไม่ตาย
อ๋อเฮียมันอยู่ที่เดิมมันอยู่ที่เดิมเลย
รอรอ modder บีบรอของ เฮ้ยผิดได้เพชรว่ะ
ไหนอ๋อได้เพชรได้ไง
สามเม็ด ขุดจากบล็อกเหลืองๆอะ ดอกไม้เหลืองอะของดี
สวย แต่ข้าว่ามันต้องมีของที่ดีกว่านี้วะ
กูค้ำดาบเพชรได้ไหมแต่กูไม่มีไม่นี่หรอกพี่
ไม่มีไม้เหรอ
เออ
นี่นี่นี่ฟิล์มฟิล์ม ข้ามีให้แจ้ง โหฉัน
ตะโกนดังๆว่าพอแล้ว
ฉันที่อยู่ตรงนี้
ได้มาสามเม็ดเองพี่เองมีเพชรกี่เม็ดตรงนั้นมีดอกไม้เหลือง
ไม่มีแล้วฟิล์มหมดแล้ว
นี่ตรงนี้มีดอกไม้เหลืองเยอะเลย
ไม่ไหน
ของของของกำลังเกิดของกำลังเกิดพี่ รีบทำให้เกิดก่อนรีบทำให้ก่อนคนก่อน เร็วเร็วเร็วเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ครับชุดชุดชุด
โอ้ยล่วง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 
นี่เขาเรียกว่ามือตัดพระนครไง
เฮ้ยเหล็กได้อะไรอ่ะฟิล์ม
เอ็งเอ็งรีบไปหานี่มาเถอะพีทบล็อกบล็อกสีบล็อกเหลืองแล้ว
เออหายไปอยู่
จะได้ก่อเพชรเต็มตัวพีท เฮ้ย นี่นี่นี่โอกาส drop ว้าว พี่ไม่คอยทุบนะเว้ย ตะโกนดังๆเมื่อกี้กูได้เพชรนะ ไม่ได้โกหกนะ
รู้รู้มันได้อยู่มันได้อยู่
ขอเก็บทองมาแล้วกัน พีทพีทขอทองดิ
ของเมื่อกี้มันสึกจะโยนไปอันนึง
เราไม่มี เราไม่มีเวลาไปต่อไปแล้วพี่ต้องเข้าวง
เข้าวงไม่ใช่เข้าวง
เออต้องรีบเข้าวงเลย กูมี ender pearl อยู่แปดเองเท่าไหร่
ไม่มีเลยพิมพ์ขอสี่ดิ
มาเอามาเอามาเอาเฮ้ยเมื่อกี้ได้เพชรมาอีกสอง ตกครับมันอยู่ข้างนอก
ไม่ใช่แล้วฟิล์ม ไม่มีไม้ด้วยวะ
ไม้มันได้จากอะไรวะ
ไม่รู้
ไม้เบิร์ดป่ะไม้เบิร์ดป่ะ
ไม่เบิร์ดไม่รู้อะ เอ้ยลืมไปเหี้ยนี่แม่ง drop ไปนี่นี่วะ เอิม เหมืองวะฟิล์มเหมือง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 
เองจะลงใช่ไหมไม่ลงคนหนึ่งแล้วกัน รักแกเสมอ
โอ้ฟิล์ม
ไปเจอเพชรอีกละได้เพชรมาอีกหนึ่งว่ะ ตอนนี้มีเพชรอยู่ห้าว่ะพี่ เพชรอยู่ห้าเลยนะเว้ย
ค้ำหมวกได้หนึ่งอะ ไอ้เหี้ย border ไอ้ฟิล์ม
โอ้โหพีท
ไอ้ โอ้
ender pearl มีมีมีรอใช้รออะไรล่ะพี่มี ender pearl อ่ะพี่เองอยู่ไหน
ข้างบนข้างบน
อะ ไหน
ตูมันนี่ตูอยู่ข้างบนต้นไม้ฟิล์ม
ดีแล้วพีทพีท พีท
ฮะ
ดีนะมี ender pearl
เหี้ย
ไม่มีกูไม่มีบล็อกด้วยเมื่อกี้พีท อยู่ไหนแล้ว
ฮะ
ข้างบนนั่นอะ
เอออยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เวลาเวลาไม่คอยท่า
เหี้ยเอ้ย ไอ้สัส
ไม่มีบล็อกด้วยเมื่อกี้ดีนะกูเอา ender pearl ไว้ก่อนนะพี่
ที่จริงข้ามมีนะเนี่ย
ไอพีททำไมวงวง
ที่มาเลย เออ โหฟิล์ม
บล็อกทุกอย่างนั้นนะกูใช้ปากวัวได้หมดอ่ะพี่ ตะโกนดังๆว่าพอ เอ๊ะทำไมวงเหลือหน่อยเดียววะทำไมที่เราทุรกันดารกันจัง
ดีแล้วฟิล์มไอ้เหี้ยทุรกันดารอย่างเงี้ยละของเยอะไอ้เหี้ยคนตายเยอะด้วย ไอ้ฟิล์มกอเพชรกอเพชร
ไหน
ดาบเพชรดาบเพชรจริง
กูมีเลวอะดิ
เอาฟิล์มฟิล์มเอากางเกงไปเอา เอ้ยเอาหมวกไปฟิล์มเอาหมวกไปเอาหมวกไปนี่นี่โยนไปละ
ไม่เอาจริงกัน
เอ็งเอาดาบเพชรไหมอะ
โอ้ย นี่มันมันมีไม้เปล่าเมื่อกี้อะ ไอ้หนักแตก
ไอ้ฟิล์ม
พี่ข้างล่างมีกล้องนึงผมไปเก็บเองไม่กล้าตายพี่มันมีคนมาข้างบนนะ
มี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 เมื่อกี้เห็นอยู่ข้างหน้าฟิล์มข้างหน้ามี
เออเกาะมันกากเกาะมันข้างหลัง พี่มันหนีไปแล้วอ่ะ
เอ็งจะใช้เอ็น
พี่ข้างล่างมีเกาะเพชร
ฟิล์มถอยฟิล์มฟิล์ม
สองหนึ่งก็ไม่หาว่าลุมนะ
จะไหวเหรอ
ไปดิ
สามเอ้ยอย่าเพิ่งหนีหนีหนี
ไอ้นี่ บวกดีรอห้าอะไรล่ะโอ้โหแม่งแรงพีทลาก่อน
ดาบมันแรงกว่าฟิล์ม
ทำไมเห็นแมงค้างอ่ะ โอเคก็พีท
โอ้ โอ้โอ้ไอ้
โอเคก็แล้วเราคลิปลาโอเค
See you again next time นะคมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปถ้าเกิดอยากให้มี
ไปละ
อี พี สองก็สามารถบอกได้นะครับผมก็จะเล่นอย่างนี้แหละแต่ก็ไม่มีต่อต่อ
ไปละบาย
See you again next time เราเป็นโควิดด้วยอี เหี้ยกูตาย <laughs> กูตายเลย
แตก แตกเลยไอ้เหี้ยแม่งเกาะเกาะตัวเกาะเพชรทั้งตัวเลยพีทเอ็นชาร์จด้วย เกมเลยเกมหนึ่งเกม
มา